เฮ็ดดีเฮ็ดดี
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
เช็ดกล้องก่อนนะคะ
จ้าเฮ็ดกล้อง
สวัสดีค่ะวิ
อื ม
อันนี้คือเราปรุงดินเสร็จแล้วนะคะ เราจะกรอกใส่ถุงนะคะ เราจะตัด ไอ้ท่อเป็นปากฉลามแบบนี้นะคะ ใส่ในถุง แล้วเราก็จะกรอก กรอก ถุงก็ใช้ถุงสามคูณห้านะคะ แล้วเวลานั้นเราก็จะกรอกใส่ถุงแล้วเราก็จะกรอกขึ้นแบบนี้นะคะ กรอกลงดินลงในถุงแบบนี้เลย อันนี้คือดินที่เราปรุงเสร็จแล้วนะคะ ส่วนผสมอัตราอัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสองนะคะ ดินหนึ่งส่วน เออดิน ดินสองส่วน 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 แล้วก็ปุ๋ยขี้วัวหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็แกลบหนึ่งส่วนนะคะ เรากรอกดิน กรอกดินนะคะ ดูการกรอกดิน อันนี้คือกรอกเสร็จแล้วนะคะ เราจะให้เหลือไว้ประมาณแค่นี้ เมื่อเวลาเราหยอดเมล็ดเสร็จแล้ว เราก็จะกลบเอาดินที่เราเตรียมไว้นี่นะคะ แล้วก็กลบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ค่อยรดน้ำนะคะ กรอกดินเสร็จแล้วเราก็จะไปเรียง อันเรียงเรียงแบบนี้นะคะ อันนี้คือการเรียงถุงนะคะ อันนี้คือการเรียงถุงเอาเรียงดูหน่อย เรียงดูหน่อยจ้า อันนี้เรียงถุงนะคะ เรียงถุงให้สวยงาม ให้เข้าที่ให้แน่นพอดีนะคะ นี่ค่ะ เรียง เรียงไปเรื่อยๆให้เต็มบล็อก ถ้าเต็มก็คือแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เต็มแล้วนะคะ นี่ค่ะ